พี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดอาหารป่า แกงอ่อมปลาไหลรสแซ่บๆนัวๆตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาโขลกพริกแกงเนาะ ก็จะมีข่าตะไคร้ กระเทียม พริกแห้งค่ะ โขลกใส่กัน ตำใส่กันพี่น้อง แล้วก็เอาพริกแดงจินดาเนาะค่ะ แล้วก็หอมหัวหอม เอาลงไปตำใส่รวมกันนะคะ หลังจากโขลกเสร็จแล้วเราก็ตั้งหม้อ เอาพริกที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปคั่วค่ะ คั่วให้หอม ตามด้วยปลาไหลที่เราหั่นไว้เนาะค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า คั่วใส่กันพี่น้อง คั่วรวนใส่กัน รวนไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งเนาะค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาเติมน้ำเปล่า น้ำเปล่านี่เติมให้ท่วมเนื้อปลาแล้วพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ รอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดเราก็ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ผงนัวพี่น้อง หลังจากนั้นก็ชิมเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันแซ่บหรือยัง ถ้ามันแซ่บมันนัวแล้วนี่ก็เอาพริกลูกโดด ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยต้นหอม ใบยี่หร่าค่ะ เอาใบยี่หร่าลงนี่หอมค่ะพี่น้อง ตามด้วยชะพลูเนาะค่ะ ตามด้วยยอดมะระพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักรสขมบ่ต้องใส่เด้อค่ะยอดมะระ พอผักสุกนี่เราก็เอาข้าวคั่วใส่ลงไปค่ะ คนให้ข้าวคั่วกระจายเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว แกง